ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องต้อม Channel นะครับผมวันนี้ไม่ได้ไปตลาดนะครับผมเมนูที่คิดไว้ล่วงหน้าตั้งแต่เมื่อวานก็คือทำข้าวผัดไก่นะครับผมเพราะว่ามีวัตถุดิบอยู่ในตู้เย็นครบเลยนะครับเพื่อนอาจจะไม่มี คะน้านะครับแล้วก็ไม่มีก็เรียกว่ามะเขือเทศนะครับขาดแค่2อย่างเองนะครับนอกนั้นมีครบเลยนะครับก็เลยทำเมนูข้าวผัดนะครับเพื่อนประหยัดง่ายและอร่อยนะครับผมวิธีทำก็ง่ายนะครับผมเดี๋ยวแอดต้อมจะแนะนำวิธีการทำนะครับมาดูวัตถุดิบกันก่อนนะครับ แครอทนะครับแครอทหั่นเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆอย่างนี้ครับซอยแบบนี้นะครับแล้วก็กระเทียมนะก็สับให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นเนื้อไก่นะครับเนื้อไก่อยู่ในตู้เย็นนะแล้วก็เอามาหั่นนะครับจะชิ้นบางชิ้นหนาแล้วแต่ท่านนะครับผมแล้วก็ ใส่ซีอิ๊วขาวเป็นนิดน้ำมันพืชเป็นนิดนะครับผม นวดคลึงแล้วก็หมักไว้ประมาณสัก10 นาทีนะครับเพื่อนแล้วก็ส่วนในชามใหญ่นี้ก็จะเป็นข้าวสวยนะครับที่เหลืออยู่ในหม้อนะครับแช่ตู้ไว้แล้วก็เอามาคุยๆแล้วให้เขาไม่เป็นก้อนนะครับแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายไปนิดนึงเกลือไปหน่อยนึงแล้วก็ผงปรุงรสไปหน่อยครับโรยบนข้าวไว้นะครับเตรียมทำการผัดนะครับส่วนเมื่อสักครู่ก็จะเป็นไข่ไก่นะครับผมใช้3ฟองนะครับแล้วก็หอมใหญ่นะครับซอยอย่างนี้เลยนะครับต้นหอมด้วยนะครับล้างแล้วก็ซอยให้เรียบร้อยนะครับเครื่องปรุงก็จะมีซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสแล้วก็ซีอิ๊วดำนะครับแค่นี้เองนะครับไม่มีอะไรมากครับแล้วก็มีพริกไทยด้วยนะครับพริกไทยป่นนะครับนะครับไม่ใส่น้ำปลานะครับไม่ใส่น้ำปลา มาทำการผัดข้าวผัดกันเลยนะครับใส่น้ำมันไปนะครับแล้วก็ตามด้วยใส่ไข่ลงไปนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมไม่มีไข่เป็ดนะครับก็ใช้ไข่ไก่นะครับเพื่อนๆถ้าใช้ไข่เป็ดสีมันจะสวยนะครับ นี่ครับค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะครับให้ไข่เขาเซ็ตตัวเป็นก้อนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะครับเราจะตักไข่ขึ้นพักไว้ก่อนนะครับแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเลยครับน้ำมันเมื่อสักครู่แหละนะครับ ผัดกระเทียมให้หอมแล้วก็ใส่แครอทลงไปนะครับ นี่ครับ ผักทุกอย่างล้างเสร็จแล้วก็ ทำให้เขาแห้งนะครับนะครับ แล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปนะครับ ส่วนมากผมก็จะล้างก่อนที่จะมาทำการหั่นนะครับมันก็เลยแห้งนะครับเพื่อนๆ นี่ครับผัดให้หอมเลยนะครับผัดให้แครอทเขามีความนิ่มหน่อยนะครับแล้วก็ตามด้วยการใส่ไก่ลงไปนะครับ ตอนนี้สังเกตว่าจะไม่มีน้ำมันแล้วนะครับเพื่อนๆเราจะผัดแห้งๆให้ไก่เขาสุกนะครับ หอมจริงๆเลยครับเพื่อน <laughs> น่าทานแล้วเริ่มน่าทานแล้วนะครับ ผัดให้ไก่เขาสุกนะครับ เป็นเมนูง่ายๆนะครับเพื่อนๆทำทานในบ้านนะครับหรือว่าจะทำขายก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับผม หารายได้ได้เลยครับตามด้วยใส่ข้าวลงไปนะครับ ใส่ไข่แล้วก็ใส่ข้าวลงไปนะครับ ไข่ที่เราพักไว้เมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ผัดขยี้ข้าวให้แหลกครับเพื่อนๆให้ไม่เกาะตัวกันเป็นก้อนนะครับ คลุกเคล้าไปนะครับเพื่อนๆครับ การทำข้าวผัดนี้ถ้าได้ข้าวสวยที่เป็นข้าวเย็นยิ่งดีเลยนะครับเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับพอเช้าขึ้นมาก็เอามาผัดแบบนี้นะครับเพื่อนๆคุยๆให้ ไม่เกาะตัวกันเป็นก้อนนะครับเอามาผัดจะอร่อยนะครับแล้วก็เติมเครื่องปรุงไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสอย่างละหน่อยนะครับอย่างละหน่อยนะครับ แล้วก็ส่วนของซีอิ๊วดำไปนิดนึงเพิ่มสีให้เข้มขึ้นนะครับ น้ำตาลเราใส่ไปแล้วนะครับน้ำตาลกับผงปรุงรสใส่ไปตอนที่โรยใน ข้าวนะครับชามใหญ่ๆเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็เกลือด้วยนะครับ นี่ครับผัดคลุกเคล้าให้สีเขาสม่ำเสมอกันนะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมผัดจำนวนเยอะมันก็เลยช้าหน่อยนะครับเพื่อนถ้าผัดจานเล็กๆจะเร็วนะครับ นี่ครับ ชิมรสชาติเลยนะครับตอนนี้นะ จะเติมอะไรก็เติมได้เลยนะครับ แต่ไม่ต้องเติมน้ำปลานะครับเพื่อนๆนะครับเราใส่เกลือแทนนะครับ นี่ครับ ยิ่งผัดให้กระทะก็เรียกว่า ไฟร้อนๆแล้วก็เม็ดข้าวกระเด้งกระเด้งนะครับยิ่งอร่อยเลยครับเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้ก็เป็นการใส่ต้นหอมซอยลงไปนะครับ ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆ <laughs> นี่ครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เม็ดข้าวจะร่วนด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ผัดให้แห้งๆนะครับเพื่อนๆข้าวผัด ให้แห้งๆไปเลยนะครับ ไข่เป็นก้อนเลยนะครับผมน่าทานจริงๆเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้าวผัดไก่มื้อประหยัดครับเพื่อนๆครับตักใส่จานแล้วนะครับ นะครับน่าทานจริงๆครับ เป็นอีกวันหนึ่งที่ไม่ได้ไปตลาดนะครับเพื่อนๆพอดีมีวัตถุดิบอยู่ในตู้เย็นนะครับก็เลยมาจัดการเป็นเมนูนี้เลยนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะไปลองทำทานนะครับพ่อครัวแม่ครัวมือใหม่นะครับผมอันนี้ครับเคียงข้างด้วยต้นหอมนะครับแล้วก็ มะนาวนะครับผมบีบมะนาวนะครับ แล้วก็ทานควบคู่กับพริกน้ำปลาสามรสนะครับผมพริกน้ำปลาก็จะมีน้ำตาลทรายนะครับ มีมะนาวแล้วก็มีพริกสวนพริกแดงมีกระเทียมนะครับผมเรียกว่าอร่อยครับเพื่อนๆครับ นะครับ ทานควบคู่กับข้าวผัดนะครับร้อนๆนะครับ นี่ครับ ช่วงผัดข้าวผัดอย่าลืมโรยพริกไทยด้วยนะครับ ผมลืมบอกเมื่อสักครู่นะครับ ใส่พริกไทยป่นไปด้วยนะครับ จะเพิ่มความหอมนะครับเพื่อนๆ ครับสุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจแอตต้อม ชาแนล53นะครับผมแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับ วันไหนทำเมนูอะไรอร่อยๆ ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับเคล็ดลับความอร่อยนะครับ แล้วก็ไปเที่ยวไหนก็จะถ่ายคลิปวิดีโอมาฝากเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณมากครับ มาทานข้าวด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ